ม้าน้ำตัวใหญ่มากครับ อยู่ ในซังเชือก หรือว่าบ้านปลานะครับ บ้านปลาแพสาหร่ายเทียมนะ ก็ตัวใหญ่นะครับ นานๆจะได้เจอสักทีแต่ที่นี่รู้สึกจะเจอบ่อยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ดูโอ้โหแข็งแรงด้วย นะครับ ชี้เห็นนะฮะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเรามีจริงนะฮะ ทำแล้วก็ มี หลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะครับ แต่ว่าคงจะนานไม่ได้ เดี๋ยวเดินโดนเพื่อนพ้องคอมเมนต์อีก <laughs> อ่ะปล่อยเนาะ ครับไป